สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ สวัสดีปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ ช่องผมนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะงงว่าทำไมเดี๋ยวก็ลงต้นไม้ เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวก็ลง เอ่อ เรื่องรถนะครับ เรื่องรถไฟฟ้า เรื่องรถมอเตอร์ไซค์ คือ ที่ผมลงอย่างนี้ก็เพราะว่าคืออาชีพผมเป็นอาชีพซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ผมรักต้นไม้นะครับ แล้วผมรู้จัก YouTube ครั้งแรก คือผมได้ไปดู YouTube เรื่องมะพร้าวบอนไซนะครับ ผมก็เลย คิดอยากจะทำ YouTube แต่ผมไม่เคย ผมไม่เคยคิดว่าผมจะไปลงเรื่องซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรประเภทนี้นะครับ อยากทำช่อง YouTube ก็เลยลงไป ลงเรื่องต้นมะพร้าวบอนไซลงเรื่อง อะไรต้นไม้นะครับ ลงไปลงมาก็ ทำถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ทีนี้ทำไปทำมา มันก็เกิดตันนะครับ ทำใหม่ๆมันตันไปพักหนึ่งสมองตันคือไปต่อไม่ได้ มะพร้าวเราก็รู้ไม่จริงนะครับ แรกๆรู้ไม่จริงไม่เคยศึกษาไม่เคยอะไร ปลูกไปก็ตายไปบ้างอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มีเพื่อน ช่องเจ๊กห้าห้ามากระตุ้นให้ผมทำช่อง YouTube ต่อ ก็เลยทำต่อผมก็เลยศึกษาเรื่องต้นไม้เรื่องดินนะครับ ศึกษามาจนรู้ว่า ต้นมะพร้าวบอนไซเราจะทำยังไงให้มันรอดให้มันอายุมันอยู่ นานๆนะครับเรื่องราก เรื่องใบใบหนึ่ง รากหนึ่งคนละใบคนละราก อะไรประมาณนี้นะครับเข้าไปศึกษา แล้วทีนี้ผมก็เลยลงทั้งเรื่องต้นไม้เรื่องดินและเรื่องซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะงงนะครับผมก็เลยมาแนะนำช่องก็เลยใน ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ดูดูไป ก็คือ อย่างงนะครับ บางทีผมก็อาจจะลงเรื่องมอเตอร์ไซค์คือผมอยากจะให้รู้ว่า มอเตอร์ไซค์บางครั้งมันไม่ได้ ซ่อมไม่ได้ยากนะครับบางครั้งผมอยากให้ คนที่ไม่เป็นช่างอ่ะ ซ่อมเองนะครับ คือซ่อมเองอันไหนง่ายๆเราก็ซ่อมเองเลยเราไม่ต้องไปหาช่าง ถ้ามันป่วยหนักจริงๆค่อยไปโรงพยาบาลนะครับผมคิดแบบนี้นะครับ ถ้าเราป่วยเล็กๆน้อยๆเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน ป่วยเล็กๆน้อยๆก็ หาวิธีหายาแก้ปวดแก้ไข้อะไรกินไปก่อนดูอาการนะครับ ถ้ามันหายก็ไม่ต้องไปหาหมอ นะครับ มันเสียเวลาด้วยแล้วก็เสียเงินด้วยนะครับ ผมก็เลย เอามา ลงในช่วงปีใหม่นี้นะครับเผื่อท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง KaLaLand ใหม่ๆอาจจะงงว่าทำไมเดี๋ยวก็ลงเรื่องรถเดี๋ยวก็ลงเรื่องต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ขอขอบพระคุณและท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ไม่ติดตามก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง KaLaLand มีความสุขสมหวังและ ภายในปีนี้และปีต่อๆไปขอให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า สามตัวตรงโต๊ด นะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ